สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับมาเวทีถ่ายไปฝากครับมวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างนาวาเอกศิษย์เจี๊ยบบุญธรรมฝันเงินครับกับฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมฝ่ายแดงครับเพื่อนๆครับที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่3นะครับราคาเสมอเงินครับเสมอเงินครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีครับชิงจังหวะการออกอาวุธครับใครเร็วกว่าหรือว่าเสียไปเพียงแค่เสี้ยววินี่ผมว่าสำคัญเลยครับ เพราะว่าเป็นมวยที่จัดจ้านทั้งคู่ครับในเรื่องของเกมการป้องกันตัวครับแข้งขวาของนาวาเอกแข้งขวาของฉลามครับ มาครับเบียดเข้าไปครับ ตีเข่าครับพยายามที่จะมุดมัดฟัดเหมือนกันครับ ค่อยๆประคองค่อยๆคล้องแขนไปเรื่อยครับ น้ำเงินขยับต่อ19ครับอยู่น้ำเงิน19ครับ นาวาเอกนี่พยายามขยับเดินเข้าไปก่อนครับ ถีบมาเหมือนกัน ยังไงเอ่ยครับ นี่ครับจดจดจ้องจ้องด้อมด้อมมองมองกันอยู่แล้วครับ เพื่อนๆชอบใครครับมวยคู่นี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับแล้วก็วิธีการแก้ทางมวยเนาะที่เราดูอยู่เนาะต่อยยังไงดีนะครับเจอมวยแบบนี้ต่อยยังไงดีชอบเหลือเกินครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันครับเพราะว่านี่คือสถานที่ของคนที่รักมวยชอบมวยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์ด้วยครับก็ YouTube จะดันคลิปเกี่ยวกับมวยนะครับมาให้เราดูเยอะๆนะครับถ้าเรากดไลค์คลิปเกี่ยวกับมวยครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับเปิดครบ5ยกนะครับราคามาตรฐานตามเวทีครับ200 บาทเดียวก็เปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราออกตัวได้สบายแน่นอนครับ วงในยังไม่ได้ตีครับ ฉลามนี่ขวางหน้าไว้ดีครับฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ มีลูกขวางหน้าไว้ครับแล้วก็รอดักจังหวะ2นาวาเอกซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับก็หลายไฟต์แล้วครับเพื่อนๆอาจจะรู้กันพอสมควรครับนี่ครับแข้งขวาของนาวาเอกครับตีเข่าซ้ายครับตีเข่าขวาครับ ถือว่าได้ลุ้นได้เชียร์ครับ ที่มุมของทั้งคู่นี่ถือว่ามากันจัดเต็มครับเสี่ยแขกก็มาให้กำลังใจถึงขอบเวทีนะครับนี่ครับเห็นเสี่ยแขกครับ อยู่ด้านซ้ายของภาพนะครับหรือด้านซ้ายของจอครับ นี่จะค่อยๆขยับกันเข้ามาครับ ส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับเห็นยงโยยงโยตรงนั้นนะครับก็มี ET ครับ ET ทีเด็ด99ครับแล้วก็ พี่ด้วงครับแล้วก็น้ำมนต์ใต้ครับอยู่ด้วยกันครับ ถ้าเป็นนักมวยทางฝั่ง PK อยู่ที่มุมน่าจะเป็นพระจันฉายนะครับเห็นหัวแบบๆครับเสียบเข่าไปครับเตะขวาครับ ยังไม่ห่างกันมากนะครับไม่ห่างกันมากครับ อยู่น้ำเงิน 2-1 ครับเตะขวาครับฉลามขาวครับเตะขวาอีกทีครับสวยงามครับ ราคาก็ส่วนราคานะครับอาวุธก็ส่วนอาวุธครับเพื่อนๆครับ เตะขวาเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับหักปั้ง ไม่ลงครับนี่ครับเกี่ยวคอกันไว้ครับ อยู่น้ำเงิน 2-1 ครับอยู่น้ำเงิน 2-1 คนรองร้อง3รองครับยกที่4ผีกันต่อครับ น้ำเงินเดินเหมือนเดิมครับแดงแก้ทางด้วยการถีบสกัดไว้ คุมอยู่ไม่อยู่เลยครับมาบอกว่าจะขอคุมแล้วจะคุมได้ไหมครับ พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่เดินไปหาให้นะ เดินไปแล้วตีเข่าขวาครับฉลามขาว นาวาเอกเสียบเข่าซ้ายฉลามขาวพยายามเตะติดขา เบียดเข้ามาครับเสียบครับ อยู่น้ำเงิน 2-1 นะครับอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับ ดูครับดูจากการกดแขนไล่แขนครับโอ้โหนี่ครับ กดคอครับ คือวงในนี่ดูนาวาเอกเอาอยู่นะครับ ฉลามขาวเองที่เลือกจะเล่นจังหวะ2วันนี้จะเป็นอย่างไรครับ จะทำตลอดไหมครับแข้งขวาไปแข้งขวาคืน แขนซ้ายไปครับเกี่ยวขาอ้าวล้มครับล้มครับทีมงานพีเคสั่งเดินครับสั่งเดินครับ ย่างเข้าไปย่างเข้าไป เดินเข้าไปหน่อยครับ ขยับไปครับยังไงครับ เสียบไปเสียบอีก การกดแยกครับทีมงานทีเด็ด99นี่บอกตั้งตั้งตั้งไว้ครับค่อยรอโต้ครับนี่ครับต่างฝ่ายต่างเพื่อนๆสังเกตที่มือนะครับ วันนี้นาวาเอกดูมีแข้งขวาที่ดีเป็นพิเศษครับ เน้นออกแข้งขวานะครับ ตีครับตีซ้ายครับ ตีซ้ายแล้วก็คุมไว้ครับตีขวาครับ โอ้ทีมงานนี่โบกมือแล้วครับ โบกมือย้อยๆครับ อยู่น้ำเงิน 4-1 ครับอยู่น้ำเงิน 4-1 ครับ เกี่ยวมา ปล่อยตัวล้มลงไปครับ ทีมงานพีเคยังสั่งเดินอยู่ครับ พยายามจะฟันศอกขวา เตะขวาไปเนี่ยครับบอกแล้วครับวันนี้มีแข้งขวาครับที่เร็วกว่า1กิกครับคือเตะไปแล้วไม่ได้โต้ครับ คนที่ว่าจะรอจังหวะ2เขานี่คือปกติเตะไปต้องคืนเลยครับแต่ว่าโดนเตะไปแล้วไม่ได้คืนครับนี่ครับแข้งซ้ายครับโดนซ้ายไปฟรีๆอีก1ดอกครับ ขยับเข้ามาครับฉลามขาวเบียดไล่นี่ครับเตะขวาไปแล้วก็ขวาก็ไม่คืนครับไม่โดนครับ 8-1 ครับ น้ำเงิน 8-1 ครับน้ำเงิน 8-1 เตะขวาไปอีกครับเตะขวาไปอีกครับโอ้โหนาวาเอกครับ เสียงเฮนี่คือโยกแบบเอวจะขาดนะครับ ทีมงานทางฝั่งทีเด็ด99ครับเชียร์กันมันเหลือเกินครับ เตะขวาคืนเหมือนกันเอาพยายามขยับเข้าไปปลายยก4แล้วครับต่อยหมัดไปครับตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับ กรรมการกดแยกออกมาครับราคาอยู่น้ำเงิน 8-1 ครับอยู่น้ำเงิน 8-1 ครับ ก็พยายามชิงจังหวะเตะก่อนแล้วครับสำหรับนาวาเอกครับนี่ครับมั่นใจแล้วครับยกนี้ครับ ตามกันต่อยกที่5ครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai เสมอมาครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับเพื่อนๆครับ เบียดเข้ามาครับจะไล่แขนก็ดูกดไว้ได้ครับมาดูการป้องกันตัวของนาวาเอกครับ ถ้าเข้าตัวถูกก็ออกตัวได้ครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีนะครับเปิดครบ5ยกครับเพื่อนๆครับ @x285 ครับ เสียบเข่าขวาครับ เตะขวาเตะขวาคืนเตะยังจะเกี่ยวขาไม่ลงครับ โอ้โห ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าวาจาใดไม่สุภาพครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆในเวทีที่ดูไปด้วยกันครับ ตามภาษาคนที่ลุ้นมวยเชียร์มวยน่าจะพอเข้าใจกันดีครับ ทางทีมงานทีเด็ด99ครับเจอกับทางทีมงาน PK แสนชัยมวยไทยยิมครับนี่คือต้องบอกว่าเป็น โอ้บิ๊กแมตช์ครับ ถ้าเป็นเปรียบใส่สโมสรแล้วก็เป็นสโมสรใหญ่เจอกันทั้งคู่ครับ ทีเด็ด99เจอกับ PK ครับสะพานควายเจอพระราม3ครับ มาครับ ตีครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยกดไลค์ให้กันเสมอมาครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปครับ รูปเกมอย่างนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ กับการกดแยกครับ โอเคครับออกมาก่อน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  ทีมงานก็สั่งโต้แล้วก็ปรบมือนะครับเพราะว่ามวยยอมกันแล้วครับ จบเกมครับกรรมการรอชูมือครับ อย่างไรก็ดีครับเอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านนะครับอยู่ดีมีแห้งครับ สำบายดีสุผู้สุคนครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับเป็นฝ่ายชนะไปแบบสวยงามในไฟนี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ